เป็นยังไง หนวดมันสิหนึบๆแน่นะครับ ครับ คลิปนี้ครับมากินหมึกสดๆนะครับเห็นไหมครับ หมึกตัวนี้เกือบกิโลนะครับนะ น้ำหนัก9 ขีดครับ นี่ หายากมากเลยนะครับ ที่หาหมึกสดๆแล้วก็ตัวใหญ่ขนาดนี้นะเห็นไหมนี่ยังเหนียวอยู่เลย มือมันยังเหนียวเหนียวอยู่เลยครับ คือมันสดมากเพราะว่าผมไปซื้อตรงที่เขารับซื้อเนาะมันจะมี รับซื้อปลารับซื้อกุ้งรับซื้อปูตรงเขาเอิ้นหยังก็มันเป็นลานนะครับมันเป็นลานแล้วก็ติดกับทะเลแล้วก็ พอเขาเอาปลาหมึกเอากุ้งเอามากับมาขายอยู่ร้านนั้น ผมไปซื้อตรงร้านมันเลยแล้วก็ได้หมึกตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็สดมากเลยนะครับนะ เดี๋ยวไปชำแหละทำความสะอาดกันก่อนครับจะมากินกันครับ ครับวิธีทำความสะอาดหมึกตัวใหญ่นี่นะครับเนาะ วิธีที่มากินสดๆชั้นแรกเอาหัวก่อนนะครับ ดึงหัวเอาตัวมันนะครับ โอ้มันแน่นมากเลยครับ มันแน่นมาก นี่ครับ เห็นว่ามันมีตรงนี้มันนะครับนะนี่ เอาตรงนี้เอาครับตรงที่เป็นหมึกมันนะครับ หมึกดำๆของมันนะ เอาออก แล้วมันก็จะมี สันหลังมันเนาะเขาเรียกว่าสันหลังเรียกอย่างผมไม่รู้นะแข็งๆนะครับ นี่ ล่วงเข้าไป แล้วดึงออกมาโอ้นี่มันแข็งมากนี่ครับนี่โอ้โหเห็นไหม สันหลังขนาดนี้เลย ใหญ่สุดแล้วที่ผมเคยมาต่อไปครับเอาตาออกครับ นี่ตามัน นี่ แล้วก็ปีบออกปีบหน้าออกเห็นไหมโอ้ลูกแก้วใส เสร็จแล้วครับเดี๋ยวต่อไปครับไปล้างน้ำครับ หนวดใหญ่มากเลยครับเห็นไหม แต่ว่ามันมีเขียวอยู่ตรงนี้พร้อมนะครับเขียวมัน นี่ฟันของมันดำๆนี่ไหมครับนี่ เดี๋ยวเขาค่อยจะงอตอนกินก็ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาแต่ขั้นตอนต่อไปนะครับมันจะมี หนังบางๆนะครับนี่ เอามาลอกหนังออกครับ พอลอกนี่มันเหนียวนะครับ นี่ ลอกยากนิดนึงนะครับนะ แต่ว่าอยากกินของแซ่บก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงครับ ครับหมึกสดๆหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ครับ นี่สดบ่สดเบิ่งอันนี้มันยังเหนียวเลย พอไปถึงปั๊บนี่มันยังเหนียวเหนียวเนืดเนืดเนืดอยู่เลยครับไอ้ตรงนี้มันนะเห็นไหม กล้องมันใสผลนะมันขาวผลนะเดี๋ยวเห็นปลาหมึก มาลงมือกินกันเลยครับ กินเบื้องเนี่ยมันกัน นี่ เอาตอนไหนดี ตอนมีแต่ตอนใหญ่ๆเลย นี่ กินแบบตอนใหญ่ๆเลยสะใจดี มา ไม่ได้กินโดนแล้วนะไอ้หมึกสดๆนี่นะเพราะว่ามันหาหมึกสดยากครับ นี่ มันได้รสชาติหมึกแบบ เต็มปากเต็มคำเลยครับ สุดยอด เนี่ยหมึกยำนึบนึบนึบโอ้โห สุดยอดมากเลย แซ่บครับ หาหมึกสดยากครับ อันนี้ต้องไปที่แพมันเลยนะครับ ลืมเอามีดมา โอ้ย ฉีกได้วะนะบัด โอ้ฉีกได้เลยฉีกได้ฉีกได้ แต่ที่ย่างไปเอามีดกับฉีกขั้น ฉีกเขา หนวดมันเนี่ยของแซ่บครับ หัวมันเนี่ย แขวมัน แขวปลาหมึก เอาไว้ที่หลัง ลืมเอามีดมาหั่น มันหนวดใหญ่หลายสิมมเบิดกะเกรงใจนะ บอกแล้วครับสุดยอดเลยครับแซ่บ คุ้มค่า มัน ยังเหนียวเด็ดๆอยู่เลย ขนาดเปียวอยู่แพ้แพงนะครับนะ โลละ200ครับหมึกตัวนี้9 ขีดมาถึงโลนะครับ9 ขีด ไปซื้อกับลูกเดี๋ยวบอกโล200แม่มาที่หลังมาแม่บอกโล250จ้ะลูกเลยบอกว่า แม่ ได้บอกเขาไปแล้วว่าโล200นะเลยได้โล200ถ้าไปซื้อกับแม่นี่ได้250เนี่ยผมว่า เห็นขาววังนี่หมึกนะครับเนี่ย นี่ลูกตามันครับผมสิลองกินลูกตาบ้าง เห็นไหมครับ ลูกตาของปลาหมึกสิลองกินเบิ่งว่าเป็นยังไง มันคล้ายๆไข่มุกนะ บ่ครับ เหนียว เหนียวหนึบๆเลยตา สุดยอด ลองหั่นตอนนี้หน่อย ผมอยากกินหนวดมันอยู่แต่ว่า ลองจุ่มแบบนี้มึงเลยเป็นยังไง หนวดมันสิหนึบๆแน่นะครับ กินหายาก ความดันขึ้นกระสร้างมันเถอะ เอาไว้ก่อน เอาความแซ่บก่อน กัดบ่ขาด อาจจะเลอะเทอะนะครับนะ แต่ก็ว่าเป็นอย่างนั้นเขาคอนเซปต์แหละผมว่าผมเป็นคนเจ้าสำอางสันว่า กินมันเละๆจังสิได้ถึกใจเพิ่น ถ้าเอาบ่ฟ้าวนะครับ ยำแบบยำไปเรื่อยๆนะ ผมว่ามันได้รสชาติเลยแหละ ผมว่าสุดยอดมากเลยครับ เนื้อรสชาติของเนื้อหมึกเต็มปากเต็มคำดีมากเลย เสียดาย หั่นตอนใหญ่โพด <laughs> นี่ ฉีกออกจากไหน ใหญ่โพดกินไม่ไหว อันนี้เป็นปีกนะครับ หั่นบ่ถึงโตนะครับ หั่นบ่ถึงครึ่งโตซ้ำ ยังกินบ่เบิด ว่าสิไปผัดกะเพรานะ สดๆใหญ่ๆสิก็สิหวานดีนะผัดกะเพรา สุดยอดมากเลยครับ เอาละตอนสุดท้ายนะครับเนาะ ก่อนที่จากกันไปแล้ว กินพอหอมปากหอมคอได้เหลือจังเพชรอีกเมนูหนึ่ง ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ขอบคุณที่คอมเมนต์ขอบคุณไม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ แซ่บอีหลีครับ ลองมึงครับหมึกสดๆลองกินมึงครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตลองกินเบิ่งโลดซีโรวานเป็นยังไง